เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ
เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมนะคะ ชีสแน่นๆเลยค่ะ กินไป สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lovely Air Story กันอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เรามาใน อี พี ที่สามนะคะ วันนี้นะคะแอร์จะขอนำเสนอเมนูพิเศษนะคะ เป็นเมนูที่ทุกคนต้องชื่นชอบแน่ๆ พิซซ่าหน้าเยิ้มนะคะ และวันนี้เราจะทำจากขนมปัง เป็นเมนูง่ายๆเลยนะคะ วันนี้นะคะแอร์จะบอกทั้งขั้นตอนวิธีการทำทุกอย่างอย่างละเอียดนะคะ รวมไปถึงการซื้อวัตถุดิบด้วยนะคะ เราใช้เวลาทำเพียงแค่ ห้า นาที จากหม้อทอดไร้น้ำมันนั่นเอง งั้นไม่รอช้าค่ะ เราไปซื้อวัตถุดิบกันเลย ไปกันเลยวิว ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปซื้อวัตถุดิบกันที่บิ๊กซีใกล้ๆนะทุกคน แต่อยากจะบอกว่ารถติดหนักมาก โอ้โห โอเคนะคะ เราก็ถึงแล้วนะคะ เราจะมาซื้อของที่บิ๊กซีนะคะ ไป ก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อมีไส้กรอกเนาะ มี ปูอัด ชีสเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าชีสเขามีอะไรขายบ้าง แต่ส่วนแป้งอะคือเราจะใช้เป็นขนมปังแทนนะคะ ไปไปกันเลย กินไหม เอานะเดี๋ยวเอา อิ่มแล้ว อันนี้นะของเอพิเรียล ก็ได้วัตถุดิบแล้ว สองอัน ใช่ค่ะ ไปซื้อของสดต่อ ปูอัดเอาอันนี้นะคะ แพ็คหนึ่ง ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าวันนี้เราซื้ออะไรไปบ้างนะคะ ก็มีนี่ปูอัดนะคะเพื่อนๆชีสเป็นชีสแผ่นนะคะอันนี้จะ สอดไส้อีกชิ้นอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มี นี่อันนี้เป็นชีส mix นะคะเขารวมเลยเป็นเป็นตัวท็อปปิ้งนะคะเขารวมทั้งมอสซาเรลล่าชีด้าแล้วก็โรมาโน่ด้วยนะคะ แล้วก็ อันนึงคือไส้กรอกนะคะ ตัวนี้เราซื้อแบบครึ่งกิโลเพราะว่า เหลือก็ยังสามารถเก็บไว้ได้ทานเมนูต่อไป แล้วเรา เราก็มี ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ครัวแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นของที่เราซื้อมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกนะคะ แล้วก็มีปูอัดนะคะ แล้วก็มีสับปะรดนะคะ แล้วก็มีตัว ชีสแผ่นนะคะ รวมไปถึงตัว ชีสท็อปปิ้งนะคะ ตัวนี้ที่เราซื้อกันมาเนาะ แล้วก็ขนมปัง ขนมปังพอดีว่าที่ห้องเรามีอยู่แล้วนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ไปเลย แล้วก็ตัวซอสเราใช้เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ โอเค เริ่มต้น อ๋อ แล้วก็มีอันนึงค่ะ เป็นผงออริกาโน่นะคะ ตัวนี้คนไหนชอบก็ใส่ได้ คนไหนไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าส่วนตัวชอบทานมากๆนะคะ โอเคนะ เรามาหั่นสับปะรดกันเลย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไว้ใส่แล้วเวลาโรยหน้ามันก็จะได้มีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ปูอัดนะคะ ปูอัด ปูอัดก็เหมือนกัน แต่ปูอัดอาจจะหั่นแบบเฉียงๆนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามแบบนี้ ซึ่งแอนก็มีหั่นไว้บ้างแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ก็พักเอาไว้ เอาไว้เป็นท็อปปิ้งโรยหน้านะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็มาหั่นไส้กรอกกันนะคะ ที่เราซื้อมา ไส้กรอกเราก็จะหั่นเป็น กลมๆนะคะ เป็นกลมๆ หั่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องหนานะคะ บางๆ มันจะได้สุกเร็วๆนะคะ เพราะว่าเราใช้เวลาเพียงแค่ ห้าถึงแปด นาทีแค่นั้นนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นขนมปัง เราใช้เป็นขนมปัง อาริกาโตะ อาริกาโตะ แล้วก็มีเป็นธัญพืชด้วยนะคะ พอดีว่าเรามีแล้วเราก็เลยใช้ตัวนี้เลย คนไหนชอบ ไม่คนไหนไม่ชอบทานขอบ ก็สามารถตัดขอบออกได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนนะคะนำซอสมะเขือเทศใช้แปรงนะคะ แปรงพลาสติกนะคะ ทาให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ ทาให้ฉ่ำๆไปเลยนะคะ ตรงขอบขอบของขนมปังเราก็ทาด้วยนะคะ เวลาที่เรากัดไปเนี่ยมันจะได้โดนซอสทุกตรงเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ชีสแผ่นนะคะ แกะพลาสติกออกแล้วก็วางบนขนมปังได้เลย ต่อจากนั้นเราก็ทำท็อปปิ้งกันนะคะ เอาไส้กรอกปูอัดแล้วก็สับปะรดนะคะ ที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ มาเรียงบนหน้าชีสได้เลยนะคะ ท็อปปิ้งแน่นๆจุกๆไปเลยนะคะ ต่อจากนี้นะคะเราก็ใส่ตัวชีสนะคะ เป็นชีส mix นะคะ เป็นตัวท็อปปิ้งโรยลงไปเลยนะคะ ให้เต็มแผ่นขนมปังเลยนะคะ ตามใจชอบค่ะ
โอเค เราก็ได้แล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้ชีสล้นๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ จริงมันก็อยู่ที่ ขนาดของ หม้อด้วยนะคะ ว่ามันจะใส่ได้ทั้งหมดกี่แผ่น แบบนี้นะคะ เราจะตั้งนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช้เวลาทั้งหมด ห้า นาทีนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ อุณหภูมิของแต่ละ หม้อของที่บ้านเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน้าตา ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็เอาผงออริกาโน่นะคะโรยเลย นี่ให้ดู ชัดๆ ให้ดูชัดๆนะ ว้าว ก็โรยด้วยผงออริกาโน่เลยนะคะ นี่แน่ ว้าว มาค่ะทุกคนลองดูนะคะว่ามันจะยืดแค่ไหนนะคะ ขอตัดก่อนนะคะ โอ้โห ชีสเน้นๆแน่นๆนะคะ นี่ ร้อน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 นะคะ โอ้ยร้อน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  นี่ค่ะทุกคนดูชีสสิชีสแน่นๆเลยค่ะ กินไป
อ่าได้เวลาชิมแล้วนะคะ โอ้เต็มโต๊ะเลย
นี่นะครับ
ร้อนไหม
กำลังร้อนเลย
กำลังร้อน กินเลยเหรอ โอ้ หิวมาก เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ
เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ โอ้โห
อืม
จิ้มซอสหน่อยไหมจิ้มซอสหน่อยไหม อ่า นี่นะคะก็เป็น พิซซ่านะคะที่ทำจากขนมปังนี้เราทำเอง อืม
อืม
อร่อยไหม
เหมือนไปกินที่ร้าน
รสชาติเป็นไงบ้าง อะไรนะ
เหมือนไปกินที่ร้านเลย
เหมือนไปกินที่ร้านเลย โอ้โห สุดยอด ชีสชีสแน่นไหมชีสแน่น
แน่นมาก
แน่นมาก อืม อืม ตากล้องมองมองน้ำลายไหลแล้วนะคะทุกคน <laughs> โอ้ อร่อย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกับเมนูพิซซ่าจากขนมปังชีสเยิ้มนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนไปลองทำทานนะคะ ดูดูหลักฐานเกลี้ยงเลยค่ะ โอ้โห มันทำง่ายมากๆนะคะ ใช้เวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นเองนะคะ อยากให้ทุกคนไปลองทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าเยี่ยมจริงๆสูตรนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะว่าคลิปหน้าเนี่ยในช่อง Lovely Air Story นะคะ เราจะทำคลิปอะไรออกมาให้ทุกคนดูกันอีกนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามพวกเราไว้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย